หนึ่ง
หนึ่งครับผม
สอง
ของเจ้าของหมดเนาะ ครับผมนะครับธนาคารกสิกรไทย เคไมเดบิตการ์ดนะครับ รหัสขึ้นต้น 4283 ส่วนรหัสไทยท่านมาแจ้งกับผมนะถึงจะได้บัตรนี้ไป นะครับผมถ้าไม่มีใครก็อยู่กับผมนะครับ จนถึงพรุ่งนี้นะครับกลับถึงโรงพยาบาลวันที่ 9 นะครับค่อยว่ากันนะครับผมมีภารกิจต้องใช้เงินอีกเยอะ นะครับ เพราะว่าเงินอยู่นี่ผมกดดูแล้วที่ตัวหน้านะครับ1718กดดูแล้วมีอยู่ 30,000 นะครับ 30,000 ถ้ามาไว้อยู่กับผมสามารถต่อทุนได้ไม่ต่ำกว่า 300,000 นะครับทุกท่านมารับคืนจะเป็นของท่านใดเข้ามารับคืนก็แล้วกันนะครับ เป็นไงครับเริ่มอิ่มน้ำสำราญเริ่มได้ยินเสียงกันแล้วนะครับโอกาสนี้นะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารของเราท่านแรกนะครับได้ขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับหลังจากที่ทำแผนเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเรียนเชิญท่านที่สองคือท่านสาธารณสุขอำเภอได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญท่านผู้บริการครับผมเรียนเชิญครับ
ครับก็ เรียนท่านสาธารณสุขอำเภอ นะครับแล้วก็พี่น้องชาวคปสอกันทรมหรือว่า ทีม DHS กันทรมนะครับ นะฮะปีนี้เราก็ มาพบปะกันนะฮะก็อาจจะคาดการณ์ คือว่าตอนนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้ตรวจ เราเปลี่ยนผู้ตรวจใหม่นะครับเป็นท่านแพทย์หญิงประนอมคำเที่ยงนะครับซึ่งท่านเป็นนักวิชาการ ส่วนว่า ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ก็ถ้าตราบใดที่ปลัดกระทรวงกับรองปลัดกระทรวงยังเป็นคนเดิม ฟันธงเลยว่าสาธารณสุขนิเทศชื่อประวิตร อำพันธ์แน่นอนนะครับ นะแต่ตอนนี้คือผู้ตรวจก็ยังตกลงกันไม่ได้คำสั่งก็เลยไม่ออกนะครับ แต่ก็คราวนี้จะมีผลยังไงก็ผู้บริหารระดับสูงสุดเนี่ยทิศทางการมองของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน เช่นท่านประนอมนี่ให้โจทย์มาเลยวันนั้นผมไปประชุมที่อุบลท่านบอกเลยว่า ตามนโยบายของท่าน รัฐมนตรีเนี่ยที่ว่าปีใหม่นี้เนี่ยจะมีหมอครอบครัวให้แต่ละครอบครัวเราจะทำยังไง นะครับท่านให้โจทย์มาว่า DHS เนี่ยนะครับจะไปเชื่อมต่อกับพวก Family Care Team แล้วก็ Service Plan ยังไง นะครับไปสู่แล้วก็กลุ่มวัยยังไงให้โจทย์มาวันพรุ่งนี้
นี่
ทีมวันที่8เนาะวันนี้วันที่7พรุ่งนี้เนี่ยทีมจะต้องไปนำเสนอนะครับซึ่งผมก็ได้คุยกับทางคุณจิ๋มนะครับไปเรียบร้อยนะครับว่าไปนำเสนอนี่นะครับแล้วว่ายังไง จริงๆนะครับก็ต้องมีส่วนนะครับในการดูว่าจะได้หรือเปล่า และระดับประเทศนะครับผมกับท่านสาธารณสุขอำเภอเนี่ยวันที่22นะครับท่านสาธารณสุขอำเภอ
เห็น
จะต้องไปที่
เห็นเยอะ ปีนายปี
กรุงเทพ นะครับ22เขตคิวไว้แล้วนะครับเขาจะเชิญสาธารณสุขอำเภอกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ
สั่งชื่อทั้งรัศดามาส่งหอดอนามัย
ไปคุยกัน นะครับในส่วนนี้
มันขับรถมาส่งเลย
ส่วน
หลายบาทเลย
แผนต่างๆนะครับ ก็คงอยู่ในมือพวกเรานะครับ
บอ
แต่ก็ตอนนี้พวกเราก็ลุ้น ในส่วนของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ข่าวก็มีอยู่แค่2ท่าน เนาะคงไม่เป็นไรต้องเปิดเผยได้นะครับ ท่านแรกก็เป็นท่านธีรพัฒน์ ท่านสจมุกดาหาร แต่อีกท่านหนึ่งเนี่ย นะครับ อาจจะนะครับ อาจจะเฉยๆนะครับเพราะแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะท่านขยับมาคือท่านสจชวเดิมของเราซึ่งปัจจุบันท่านเป็นสจ บุรีรัมย์ ท่านก็อยากกลับมาศรีสะเกษนะครับตราบใดที่คำสั่งไม่ออกก็ยังไม่ทราบนะครับในส่วนนี้นะก็ขอบอกพวกเราไว้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทิศทางการงานเนี่ยถ้าท่านเป็นธีรพัฒน์นี่ก็เป็นท่านนักวิชาการแต่เราก็ไม่รู้สไตล์การทำงาน แต่ถ้าเป็นอีกท่านหนึ่งท่านสมพงษ์เนาะเราคงพอทราบแรงกิ้งก็คงจะมีต่อไปนะครับส่วนว่าเกมจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปนะครับพวกเราก็คงต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับก็ เอาให้มัน รุนแรงกว่านี้หน่อยเนาะครับรอบแรกให้มันรักษาประเภทรอบแรกได้เนาะอย่าเพิ่งบวกเพิ่มเป็น2เท่านะครับเนาะมันก็จริงๆแล้วทำผลงานดีขึ้นนะครับ
เชื่อพอเป็นสื่อติดจักรยานอยู่
แต่พื้นที่ก็ทำดีกว่า นะครับ เราก็คงตามหลังเขาแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็
เขาสื่อติดจักรยานติดหมวกกันน็อก
ถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนในส่วนนี้ก็ถือเป็นผลงานของพวกเราอย่าไปซีเรียสเนาะในส่วนนี้ก็ถือว่าพวกเราทำกันเต็มที่
ขี่มอเตอร์ไซค์ บอกคนละแบบกับรถยนต์ครับตัวนี้ ตัวนี้จะคล่องก็รถยนต์เพราะรถยนต์มันติดตายนะ
ก็ทีนี้เราก็มาก็อาจจะหลายคนก็
มันเคลื่อนย้ายบ่ได้ ก็จะมีพวก
มันก็ต้องยุ่งยากต้องมีหลักฐานมีอะไรหน่อยเพราะว่ามันเกี่ยวกับการทำต่างๆนะครับเนาะมันไม่เหมือนแต่ก่อน
เล่น windsurf ก็ติดใส่ปลายบอร์ดเขานะ จะมีกล่องกันน้ำได้ 6 เมตร
นะครับ มันมีการตรวจสอบตรวจอะไรเราก็อาจจะ
เฮ็ดคือคนเสียเงินหลายชั้นนะลง
ไม่สะดวกเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยพวกเราด้วยในส่วนนี้นะครับแต่คิดว่า
เฮ็ดคือคนเสียเงินไป เงาสุกหมกอยู่
ยังไงพวกเราก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เรามีอยู่ในมือ
เป็นมือได้เงินอยู่อัน
นะครับเราทำในส่วน
ชะอำนะคือหน้าตาสดใสเถอะ
ต่อไปก็ไปทำงานกันต่อ แผนที่8ที่9นี่เขตเขาจะคุยกันครับค่อนข้างจะยังต้องทำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นDHS หรือ DHML นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญของ
พาไปครับเดี๋ยวไปฉายให้ตอนงานเกษียณนะครับ
นะครับที่ต้องดำเนินการต่อนะครับ ก็หวังว่า จะได้รับความร่วมมือนะครับจากทีมงาน
คุณหลังงานเกษียณจังสิเห็นครับ
พวกเราทุกคนในส่วนนี้นะครับ
ครับ
ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นขอให้ทุกท่านนะครับมา รีแลกซ์ใช้พลังงานกันอย่างเต็มที่เพื่อจะกลับไปทำงานเพื่อสุขภาพของคนกันทรมทุกคนสวัสดีครับ
เย้
ครับผมขอบคุณท่านประธานครับของเรานะครับท่านผู้ในการนะครับท่านนายแพทย์จตุพงษ์แก้วพมรครับ คือเราครับ นะครับงานของพวกเราว่าไม่ถิ่นมีปาไม่ได้เฮ็ดเพิ่ม นะครับเมื่อเดิมนะแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะในเมื่อได้มาได้ทำงานแล้วนะครับมีงานทำดีกว่าไม่มีนะครับ